สวัสดีค่ะ แนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ Ford Ranger Hi-Lander สี่ ประตูปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า XLT นะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น รถขับดี แอร์เย็น ภายในเรียบร้อยดีนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกเก้า ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ รถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่าย ขี่สบาย วิ่งได้ทั่วไทย ไปได้สบายๆ รถกระบะมือสองราคาประหยัดค่ะ สนใจคันนี้ดูรถได้แถวศรีนครินทร์นะคะ สามารถโทรคุยติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายกันได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดและเพื่อนัดดูรถตัวจริง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ